สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายมลสิพามาเฮ็ดน้ำพริกแคบหมูนะคะ นี่หมู วัตถุดิบ สดๆ นะคะ รสชาติจัดจ้านนะคะ นี่ค่ะ พอเราหั่นแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปทอด เอาไปทอดให้มันกรอบๆ แล้วก็เอาไปผัด เอาไปคั่วใส่กับพริกแห้งนะคะ พริกแห้งก็จะมีหอมกระเทียม ทอดให้แห้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเอามาคลุกใส่กัน จะกินได้เป็นแบบนานเลยค่ะ นี่ หมูนี่ก็ต้องเอาไปลวกก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้หั่นง่ายๆ หน่อยนะคะ นี่มันก็จะหั่นง่ายๆ ไอ้ที่มีหนังติดมันก็หั่นเสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเหลือที่เลาะหนังออกแล้วก็จะให้มันผสมไปหน่อย มันจะได้ไม่แข็งนะคะ มันจะได้นุ่มด้วยกรอบด้วยนะคะ จะได้นุ่มด้วยกรอบด้วย อันนี้คือติดมันนะคะ หั่นเสร็จแล้ว หนังติดมัน อันนี้ก็จะมีแต่หนัง มีแต่มันนะคะ อันนี้เราจะไปทอดให้มันเหลือง ทอดคนละครั้งกับไอ้ที่มีหนังนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะสุกก่อน อันนี้มันจะสุกก่อน เราก็ต้องเอาไปทอดก่อนนะคะ ทอดหั่นแยกกันนะคะ วันนี้ยายมลว่างอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ ลืนนี้ก็จะไปขายลอตเตอรี่แล้วค่ะ วันนี้มีเวลาว่างมาทำน้ำพริกส่งนะคะ ตามออเดอร์นะคะ น้ำพริกแคบหมูนี้เราก็จะทำตามออเดอร์ เพราะว่ามันจะเอาไว้หลายวันแล้วมันจะไม่กรอบนะคะ มันจะไม่กรอบแล้วก็มันจะมีกลิ่นสาบนะคะ เราต้องทำ 3 วันเราก็ต้องกินให้หมดแล้วค่ะ แต่น้ำพริกอย่างอื่นอยู่ได้นานนะคะ น้ำพริกแคบหมูอยู่ไม่ได้นานค่ะ ยายมลจะทำส่งเขาประจำละค่ะ ก่อนนี้ขายลอตเตอรี่หมดยายมลก็จะมาทำไอ้นี่แหละค่ะ ทำขนมจีนแกงไตปลา แล้วก็ทำน้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกแมงดา น้ำพริกกากหมู เนี่ยค่ะ ไตปลาแห้ง แต่ทีนี้ยายมลก็ไม่เข้าไปเล่นยูทูบอะ แล้วยายมลก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วค่ะ ไปติดพี่ยูนะคะ ติดพี่ยูแล้วก็เลยไม่ทำแล้ว <laughs> วันวันหนึ่งก็อยู่แต่กับพี่ยู <laughs> หลงรักพี่ยูแล้วไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> วันหนึ่งถ้าไม่เห็นหน้าเพื่อนๆอย่างเนี้ย นอนไม่หลับนะคะ แต่ก่อนก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งของยายมลนะคะเนี่ย ยายมลก็จะทำส่งทำขายไปทุกที่ละค่ะ กรุงเทพ นราธิวาสก็ส่งมาแล้วนะคะ จังหวัดตราด เกาะช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำส่งให้เขา ตอนนี้เวลามีแต่นั่งมองโทรศัพท์ <laughs> เวลาจะทำอาหารแทบไม่มีเลยค่ะ อุ๊ย ถุงมือขาดเลยค่ะ อร่อยนะคะ รสชาติแซ่บเวอร์จัดจ้านเลยนะคะ ทั้งกินน้ำตาไหลไปนะคะ เจ๊มลเจ้าเก่านะคะ น้ำพริกไตปลาแห้ง น้ำพริกแคบหมู น้ำพริกปลาย่างเนี่ย น้ำพริกแมงดา น้ำพริกดักแด้ด้วยนะคะ ดักแด้ก็มีนะคะ ยายมลก็ทำ แต่ก่อนทำหลากหลายอย่างค่ะ พอมาติดพี่ยู ไม่เอา <laughs> ไม่เอาสักอย่าง <laughs> วันนี้ก็อารมณ์ดีชิวๆนะคะ มานั่งทำอยู่ โอเคนะคะ ยายมลหั่นเสร็จแล้ว ยายมลหั่นเสร็จแล้ว ทีนี้ยายมลก็จะเอาไปทอดนะคะ เอาไปทอดขั้นตอนต่อไป เอาไปทอดเสร็จนะ ก็จะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ นี่ พอยายมลทอดเสร็จแล้ว ยายมลก็จะเอามาพักไว้ก่อน เอามาพักไว้สักตอนมันเย็นนะคะ พอมันเย็น ยายมลก็จะเอาไปทอดอีกครั้งหนึ่งให้กรอบค่ะ ให้กรอบเลย ก็จะทำเครื่องไว้ ทำเครื่องไว้แล้วก็ทอดหัวหอม ทอดกระเทียมใช่ไหม คั่วตะไคร้ คั่วพริกไว้ ทีนี้ใบมะกรูดฉีกใช่ไหม พอทอดเสร็จแล้วยายมลก็จะเอาไปคลุกกันเลย เอาไปคลุกกัน กับน้ำพริกกับอะไรก็เอามาใส่กระปุก ให้มันเย็นแล้วก็ใส่กระปุกนะคะ เนี่ยใส่กระปุก นี่นะคะ ตอนนี้เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นแบบมีหนังนะคะ มีหนัง อันนี้จะเป็นแบบไม่มีหนังนะคะ เอาไปทอด แล้วก็อาจจะเอามารวมกันค่ะ เราจะได้กินทั้งกรอบทั้งนุ่มไงค่ะ สุดยอดนะคะ อร่อยค่ะ ลองรอชิมดูนะคะ